สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่คือ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะมีกองที่หนึ่งนะคะ แล้วก็กองที่สองนะคะ มีแค่สองกองนี้นะคะ เพื่อนๆจะเลือกกองไหนก็ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ แล้วก็นึกถึงเขาคนนั้นนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ มันจะมีคนคนนึงที่อยู่ในใจของเรานะคะ ให้นึกถึงคนที่อยู่ในใจของเราดีๆนึกถึงหน้าเขาแล้วก็เลือกกองที่เพื่อนๆชอบที่สุดนะคะ โอเค ต้องบอกก่อนนะคะว่าการดูดวงนี้เป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวเนาะ อย่าเอาเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ คิดว่าเป็นเรื่องราวของตัวเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัวกับเรานะคะ โอเคค่ะ ให้กองที่หนึ่ง เริ่ม โอเค พลังงานของคุณใบแรกเป็น The Devil นะคะ พลังงานของเขาเป็น Death ค่ะ แล้วก็พลังงานความสัมพันธ์ก็คือ หก ถ้วยนะคะ พลังงานของคุณนะคะได้ หกไม้เท้า แปดเหรียญ แล้วก็ Nine of Cups นะคะ มองว่าช่วงนี้คุณอยู่กับตัวเองเยอะมากเลยค่ะ คุณมีเพื่อนเยอะมาก ปาร์ตี้บ่อย อยู่กับตัวเอง อยู่กับงานนะคะ ไม่ได้สุงสิงอะไรกับใครเท่าไหร่นะคะ เอ่อ เหมือนว่าคุณสองคนจะไม่ได้คุยกันด้วยซ้ำนะ แต่พลังงานของคุณได้ The Devil เหมือนว่าคุณยังยึดติดกับเขาอยู่ ยังลืมเขาไม่ลงนะ ส่วนตัวเขาเองได้ Death เขาอาจจะไปไกลแล้วนะคะ <laughs> อาจจะไปไกลแล้วจากคุณอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือมัน มองว่าเรื่องราว สตอรี่ของคุณสองคนมันจบไปแล้วล่ะค่ะ มันไม่ได้อยู่ในวงจรชีวิตของกันและกันแล้วนะคะ ของเขาได้ แปด ไม้เท้าค่ะ The Wheel นะคะ แล้วก็ เอ่อ Ten of Wands มองว่าตัวเขาเองยังอยู่ใน circle เดิมๆนะ circle ที่ไม่มีคุณอะวงจรชีวิตที่ไม่มีคุณ เขายังแบกรับความรู้สึกที่อาจจะเคยทำไม่ดีกับคุณไว้นะคะ เขายังแบกรับความรู้สึกนี้อยู่ในใจของเขานะ มันเป็นเหมือน ลูกศรหรือว่าเรื่องอะไรที่ตำใจเขาอยู่ตลอดเวลา ตัวเขาเองจบกับความสัมพันธ์นี้ไหม อาจจะจบทางด้านร่างกาย อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ติดต่อกัน แต่ว่าเขายังคงรู้สึกกับคุณอยู่นะคะ ไม่ใช่ไม่รู้สึกนะ เขายังรู้สึกอยู่ ซึ่ง คุณก็รู้สึกกับเขาแหละ แต่ว่าเขามองว่า คุณมีชีวิตที่ดีมากๆแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกเป็นห่วงอะไรคุณ ตอนนี้เหมือนเขารู้สึกกับตัวเองมากกว่านะ ไม่ ไม่รู้สึกกับแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะไม่รู้สึกกับ กับคุณขนาดนั้น เพราะว่าสิ่งที่คุณทำให้เขาเห็นเนี่ย หรือเขาอาจจะแอบส่องคุณนะ อ่า ทำให้เขาเห็นว่าคุณมีชีวิตที่ดีมากๆ คุณมีงาน คุณมีเงิน คุณมีเพื่อน คุณมีการท่องเที่ยว รู้สึกว่าคุณ move on ได้แล้วนะคะ อ่ะ แล้วตัวคุณเองล่ะ แล้วตัวคุณล่ะคะ คิดกับเขายังไงบ้าง อืม Nine of Cups Ace of Pentacles แล้วก็ The High Priestess ตัวคุณเองคิดว่าเขามีความสุขดีกับชีวิตค่ะ เขาเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว เขา เขาคงจะมีครอบครัวไปแล้ว เขาคงจะ จะมีคนอื่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ ไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะต้องอยู่ในวงจรชีวิตของเขาแล้ว คุณรู้สึกว่าเขามีคนอื่นไปแล้ว แล้วเขาล่ะคะคิดยังไงกับคุณตอนนี้ Queen of Cups The Magician แล้วก็ Ace of Cups คุณกับเขาใจตรงกันค่ะ อ่า เขาก็คิดว่าคุณมีคนอื่นไปแล้ว ส่วนคุณก็คิดว่า ไอ้ คุณคิดว่าเขามีคนอื่นไปแล้ว เขาก็คิดว่าคุณนั้นก็มีคนอื่นไปแล้วเหมือนกัน คุณ เขารู้สึกว่าคุณไม่ว่างเลย ไม่มีเวลาว่างเลย คุณน่าจะมีความรักที่ดีมากๆ แต่ว่าเห็นว่าคุณอาจจะไม่ได้เปิดเผยอะไรสู่โซเชียลอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาคิดว่าคุณมีคนอื่นไปแล้ว ณ ตอนนี้นะคะ อืม เขานะ เขาคิดยังไง เขาตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ขอไพ่หน่อย เจ็ดไม้เท้า เขามองคุณอยู่ห่างๆค่ะ เขาแอบส่องแอบตาม เขารู้สึกว่าคุณก็คงมีชีวิตที่ดี ที่ดีแล้วแน่นอนนะคะ ในใจของเขาตอนนี้เขายังรักคุณอยู่นะ เขายังเห็นภาพนั้น หรือว่าเขายังฝันถึงคุณอยู่ใน ในช่วงเวลาที่เขาหลับ บางทีคุณก็ไปโผล่ในความฝันของเขานะคะ เขายังรู้สึก เขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะ อืม โอเค เขาจะกลับมาไหมคะ เขาจะ take action อะไร ขอเลื่อนอ่ะ เขาจะกลับมาไหมคะ เขาจะในเดือนนี้ หรือ หรือว่า อ่า ถ้าคุณได้เปิดนะคะ ถ้าคุณได้เปิดดู เขาจะ take action อะไรกับคุณคะ The Hangman Page of Cups แล้วก็ Seven of Pentacles อ่ามองว่าถ้าใครมีโอกาสได้คุยกันนะ หรือว่าเขาส่งเขาอาจจะส่งข้อความมาหาคุณนะคะ แต่ว่าข้อความนี้เขาคิดแล้วคิดอีก คิดนานมากๆนะคะ คิดแล้วคิดอีกว่าจะส่งข้อความหาคุณดีไหม ต้องส่งยังไง ต้องทักทายยังไง คุณจะตอบกลับอะไรเขาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าพลังงานความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่คือ Six of Cups มันคือพลังงานของคนเก่า คนเก่าแล้วกลับมารักกันใหม่อีกรอบหนึ่งด้วยความคิดถึงความโหยหากันนะคะ เขาจะกลับมาไหมคะ ขอไพ่หน่อย Six of Pentacles มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มก่อน The Moon ค่ะ แล้วก็ Ten of Cups มองว่าเขาจะกลับมานะคะ เขาจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีกว่าเดิม อย่างที่บอกแหละว่าเขาจะส่งข้อความหาคุณ เขาจะ take action กับคุณแบบน้อยๆนะคะ นะเขาถ้าคุณรู้สึกว่าดูคลิปนี้แล้ว คุณรู้สึกว่าเป็นเขา คุณสามารถเปิดทางให้เขาได้นะคะ ในการที่จะทำให้เขาอาจจะทักทายเข้าไปรูปยิ้มหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากให้คุณลองเปิดใจกับเขานะคะ เขาก็ตอนนี้เขายังเขายัง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คุณก็ยังมีผลต่อใจเขาอยู่นะ อืม <coughs> ขอโทษค่ะ ตอนนี้สิ่งที่เขาคิดในใจกับคุณก็คือเขา เขายังมองคุณเป็นคนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวด้วย เป็นคนที่เขารู้สึกว่าอยู่ในใจ อยู่ในใจของเขา ซึ่งคุณไม่เคยหายจากใจเขาเลยนะคะ เขาก็ไม่เคยมีใครนะ หลังจากที่แยกทางจากคุณ หลังจากที่ไม่ได้คุยกับคุณ เหมือนว่าเขาไปลองคบคนอื่นแล้ว แต่ก็ยังไม่ใช่นะคะ ยังไม่มีใครที่เขารู้สึกว่าอยู่แล้วมีความสุขได้เท่าคุณนะคะ ชาวกองที่หนึ่ง นี่คือเรื่องราวของคุณนะคะ ชาวกองที่หนึ่งเป็นอย่างไรนะ โอเค ขอไพ่นางฟ้าให้ชาวกองที่หนึ่งหน่อยค่ะ อืม success ค่ะ ความสำเร็จรอคุณอยู่นะ มองว่าถ้าเขาเอ่อทักกลับมาก็เป็นความ เป็นความสัมพันธ์ที่สำเร็จอีกคู่หนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนเรารู้สึกแล้วค่ะ นี่ค่ะ Big Happy Change นะคะ ความสุขครั้งใหญ่กำลังจะกลับมานะคะ มันคือการเปลี่ยนแปลงเนาะ รับรองว่า เรียนรู้ใจตัวเองแล้วนะคะนะนั้นไพ่นะคะอยากให้คุณนะคะรอรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เชื่อว่าความสัมพันธ์การกลับมาครั้งนี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะแล้วก็ถ้าคู่ไหนเนาะมีเรื่องที่รู้สึกว่า ยังเคลียร์ใจกันไม่จบให้เคลียร์ใจกันนะคะเพราะว่าเหมือนไพ่จะบอกว่าอยากให้คุณให้อภัยเขานะคะ อาจ อาจจะเป็นสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปทำให้คุณสองคนต้องจบไปแต่ว่าถ้าการกลับมาครั้งนี้นะถ้าคุณอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะให้คุณให้อภัยเขานะคะชาวกองที่หนึ่ง โอเคมาแล้วค่ะเพื่อนๆชาวกองที่สองนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ มา ขอดูพลังงานนะคะของเพื่อนๆชาวกองที่สองหน่อยนะคะว่าพลังงานของคุณคืออะไรเป็นอย่างไร พลังงานคือ Wheel of Fortune ค่ะ ขอดูพลังงานของเขาคนนั้นของคุณค่ะ Ace of Wands แล้วก็ขอดูพลังงานความสัมพันธ์นะคะ Queen of Cups ค่ะ อืม โอเค ขอดู ไพ่ของคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์ปัจจุบันความสัมพันธ์ Four of Swords นิ่งไปแล้วจ้า Nine of Wands แล้วก็ The Star คุณอยู่กับตัวเองเยอะมาก ไปโฟกัสกับตัวเองเยอะมากๆ ของเขาเป็น Three of Cups ค่ะ ชีวิตสังสรรค์ดีจ้า The Static แล้วก็ Ace of Pentacles คุณนิ่งค่ะ ไพ่ของคุณขึ้น Four of Swords ซึ่งคุณนิ่งมาก คุณนิ่งนะ แต่ว่าในใจคุณน่ะร้อนรนมาก เหมือนคุณจะอยู่คนเดียวได้ คุณจะ เหมือนแบบโอเคอยู่คนเดียวได้ แต่จริงๆในใจคุณน่ะ คุณ คุณไม่โอเคเลยนะคะ คุณไม่โอเคจริงๆกับ กับเรื่อง พูดง่ายๆคุณ คุณน่ะคิดเรื่องของเขาอะตลอดเวลาเลยนะ คิดกลับไปคิดกลับมาวนไปวนมาอยู่นะคะ อืม ส่วนตัวเขาเอง มองว่าตอนนี้เขาสำราญมาก Four of Cups อาจจะ อ่า อ่า Three of Cups อาจจะอยู่กับเพื่อนแล้วอาจจะเที่ยวเยอะมากๆนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมัน มันคือความสุขของเขาอะ ไม่ ไม่ ไม่มีใครมา มาพรากความสุขตรงนี้จากเขาได้นะคะ Ace of Pentacles เห็นไหมคะว่าเด็กคนนี้กำลังมองเหรียญที่อยู่ในมือเขา เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มัน มันคือสิ่งที่เหมือนเป็นความต้องการของเขาอ่ะ เออ เป็นความต้องการของเขาโดยเฉพาะเลยอ่ะ คือสิ่งที่เขาชอบอ่ะ เนี่ย คือฉันได้ใช้ชีวิตแบบในแบบที่ฉันชอบอ่ะ เนี่ยแหละ นี่แหละคือสิ่งที่ฉันชอบ สิ่งที่ฉันอยากจะทำมาตั้งนานแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ขอดูสี่ ดาบนะคะ ว่าทำไมคุณถึงนิ่งคะ The Sun Eight of Swords แล้วก็ Seven of Wands อืม เหมือนว่าคุณไป เหมือนว่าคุณไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างมา ไปส่องนั่นแหละ คือไอ้จริงๆเรื่องเนี้ยเขาไม่ได้อยากให้คุณรู้หรอกค่ะ แต่ว่าคุณดันไปส่องเจอ อาจจะเป็นเรื่องของ อ่า แฟนเก่า หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของ อ่า อะไรที่เป็นความลับสักสิ่งสักอย่างหนึ่งที่เขาไม่อยากให้คุณรู้ แล้วคุณดันไปรู้อะนะคะ ทำให้ใจคุณเนี่ยวุ่นวายมาก เผลอๆเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ย คนคนนี้เขาไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าคุณรู้ เขานึกว่าแค่คุณงอน แต่ไพ่แห่งความสัมพันธ์เนี่ย คุณค่อนข้างใจอ่อนกับเขามากๆนะคะ คุณ คุณรู้สึกกับเขามากๆ ตัวเขาเองเป็นตัวของ เป็นตัวของตัวเองสูงมากค่ะ เขาเป็นคนที่ เอ่อ เอาความคิดของตัวเองเป็นหลัก แล้วก็การที่เขาทำ เขาจะมีเหตุผลรองรับเสมอว่าทำไมเขาถึงทำ มีเหตุผลมาตลอด แม้กับสิ่งที่เขาผิดก็อาจจะไปกินเหล้ากับเพื่อนแฮงเอาท์ เขาจะบอกว่าเขาก็แค่แก้เครียด หรืออะไรอย่างเงี้ย เออ ความชีวิตมันมีเรื่องเครียดมากมายเลยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะให้ เขา เขาจะให้คำนี้กับคุณตลอด โอเค ขอดู The The Justice นะคะ แผ่นหนึ่ง อยากรู้คืออะไร The Justice คือ The World อืม การทำตามใจตัวเองค่ะ การปลดปล่อย ซึ่งก็จะเป็นอย่างที่แม่หมอบอกนั่นแหละว่า เขา สนุกกับชีวิตแบบนี้ แล้วเขามีความสุขที่เขาได้ทำแบบนี้นะคะ อ่ะ ดูหน่อยค่ะ คุณ ตอนนี้คุณคิดยังไงกับเขาอะ Nine of Pentacles อืม The Temperance แล้วก็ The Magician คุณรู้สึกว่าเขา อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขายุ่งเหลือเกิน รู้สึกว่าเขายุ่งเหลือเกิน ไม่มีเวลาอะไรให้คุณเลย เหมือนคุณก็ต้องอยู่กับตัวเอง รอเขา คุณรอเขานั่นแหละ คุณรอเขามากๆ เออ คุณรอเขา คุณอยู่กับตัวเองเยอะ เพราะคุณรู้สึกว่าเขาไม่มีเวลาอะไรให้คุณเลย แล้วเขาล่ะคะรู้สึกไงกับคุณ ตอนนี้ Two of Wands เขามองเห็นอนาคตกับคุณนะ จริงจัง อืม Six of Wands เขามองเห็นอนาคตกับคุณ เขาค่อนข้างจะจริงจังกับคุณ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขา เขายังไม่มั่นใจ ยังไม่มั่นใจในตัวคุณเท่าไหร่ แล้วก็ยังไม่มั่นใจในตัวตัวเองด้วยซ้ำ เพราะตอนนี้เขารู้สึกว่า เขายัง เขาเหมือนเขายังหยุดตัวเองยังไม่ได้ เขายังที่ไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเสพติดการอยู่กับเพื่อน การมีชีวิตอิสระ ถ้าสมมุติว่าเขาต้องจริงจังกับคุณขึ้นมาจริงๆเนี่ย เขาจะไม่มีชีวิตอิสระนั้นอีกต่อไป ซึ่งมันทำให้เขาลังเลมากๆนะคะ อืม เขาจริงจัง แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขายัง ยังไม่มั่นใจในตัวเองว่าเขาจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปถึงขนาดไหน เพราะตัวเขาเองก็รู้ดีว่าตัวเขาเป็นเด็ก เด็ก เด็กมากๆ ยังต้องการอะไรที่แบบเด็กๆ ยังอยากเที่ยวเล่นแบบเด็กๆ ยังอยากกลับบ้านตอนไหนก็ได้ ไม่ต้องมีใครควบคุม ไม่ต้องมีใครดูแลอะไรเงี้ย ถึงคุณ แต่คุณก็ไม่ได้โทรจิกกัดอะไรเขานะ แต่คุณกลับมานอยของตัวเองคนเดียว อืม คุณ คุณ คุณไม่ได้แบบว่า เออ ต้องกลับตอนนี้นะ ต้องอะไรอย่างเงี้ย เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่ากลับถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ ฉันเป็นห่วงคุณนะ ฉันก็เป็น ฉันไม่อยากได้ตีกรอบคุณหรอกนะคะ เออ คุณก็ใจกว้างมากพอ แต่ตัวเขาเองก็รู้สึกว่า ถ้าเขาจะต้องจริงจังกับคุณจริงๆ หรือว่า อ่า ไปถึงขั้นของการแต่งงานจริงๆ หรือว่าขั้นของการมีชีวิตครอบครัวด้วยกันจริงๆ เขาจะหมดอิสระในตรงนี้ไปนะคะ อ่ะ ขอดูหน่อย เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ อ่ะ ดู อ่ะ ขอดูหน่อย เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ อืม Eight of Swords The Temperance Three of Wands เขามองว่า ตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณน่ะ เขารู้สึก เอ่อ มันจะเหมือนว่าไงอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณก็มีความเป็นผู้ใหญ่นะ มองเห็นอนาคตกับคุณนะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ย เขาก็ยังไม่มั่นใจในตัวคุณจริง เพราะเขากลัว เขากลัวว่าถ้าเขาจริงจังกับคุณจริงๆ ที่บอกไปเมื่อกี้แหละ เขากลัวว่าเขาจะ เขาจะไม่เป็นตัวเอง อืม แต่เขาก็ชอบคุณนะ เขาชอบคุณนะคะ Ace of Wands เขาก็ชอบคุณ ชอบคุณจริงๆนั่นแหละ ไม่ แต่เขาแค่กลัว อืม เขาแค่กลัวแค่นั้นเอง เขาแค่กลัวว่า เอ่อ ถ้าสมมุติว่า ต้องคบกับใครจริงจังจริงๆเนี่ย เขาจะหมดความเป็นตัวเองไป ขาด ขาดการเป็นตัวเองไปอะนะคะ โอเค สำหรับ เอ่อ คุณไพ่กองที่สองนะ สรุปก็คือเขาชอบคุณนะ แต่ว่าเขาที่อาจจะยังไม่ได้แบบว่าจริงจังมากๆ หรือว่า หรือแบบถึงขั้นของการแบบสเต็ปหนึ่งของอีกความสัมพันธ์ก็คือเขาไม่อยากที่จะสูญเสียตัวตนแล้วก็ชีวิตอิสระของเขาไปนะคะ ชาวกองที่สอง โอเค ไพ่นางฟ้านะคะ บอกว่า be assertive assertive นะคะ ให้คุณเชื่อในตัวเองนะคะว่าคุณต้องการอะไรนะ คุณเป็นคนตัดสินใจได้นะ ชาวกองที่สองในความสัมพันธ์นี้ ถึงคุณจะรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ แต่ถ้า เอ่อ ความต้องการของเขากับความต้องการของคุณมันไม่ตรงกัน คุณก็มีสิทธิ์เลือกได้นะคะ โอเค ขอไพ่อีกใบค่ะ อืม อืม helpful people นะคะ ให้คนอื่นมาช่วยดูเรื่องความสัมพันธ์นี้ก็ได้ อาจจะไม่ใช่ เอ่อ คนที่ เอ่อ สนิทกับคุณมากๆ หรือว่าจะเป็นคนที่สนิทกับคุณมากๆก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องเลือกคนหน่อยนะ ในการที่คุณจะคุยนะคะ ถ้าคุณอยากได้คำแนะนำนะ คุณพร้อมแล้วนะคะ คุณพร้อมแล้ว เพื่อนไพ่ว่าคุณพร้อมแล้ว คุณพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ไม่ว่าคำตอบของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ สิ่งที่คุณได้ถามเขาไป ก็คุณพร้อมแล้วที่จะ ที่ ที่จะโอเคนะคะ ไม่ว่าจะออกหัวหรือก้อย คุณก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันแล้วนะคะ ชาวกองที่สองโอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวกองที่หนึ่ง แล้วก็ชาวกองที่สองนะคะ ยังไงก็เรื่องราวนี้เป็นการดูดวงทั่วไปเนาะ อย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องราวของตัวเองจนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัวกับเรานะคะ